อะไร ไหนไว้ อะไรนะมีข่าวใหม่เหรอ โอเค อ่ะฉันวางก่อน มีอะไรปะ ไปยิ้มรีโมท อืมข่าวแล้วนะ เดี๋ยว มาผิด มาผิดช่องนะเนี่ย ไปช่องนี้
ตอนนี้เราพบกับข่าวตอนห้าโมง
จมูกโต
<laughs> นั่นเอง
จมูกโตจริงๆ
วันนี้เราพบกับข่าวซอมบี้เด้ากัน และมีประตูกั้นอยู่แล้วมันเลยกลายเป็นแทงกัน
ฟันกัน แทงแขนกันเลย
แทงมัน ไปเลยเว้ย
จมูกโต
ตอนนี้เกิดการแทงกันกันเกิดขึ้นตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ เกิดอะไร เกิดการแทงกันเกิดขึ้น ดูสิ
บีเดาประตูด้วย
โอ้ย
เนาะ
ประตูมันมีลูกเด้าใหญ่เลยเด้าใหญ่เลย
ทำนังกี้
เฮ้ย
ทำตุงเลย
ทำตุ้งเลยเดี๋ยวขอขอตั้งกล้องดีๆก่อน
ตอนนี้เรากำลังถือโดรน
เราพบกับซอมบี้ดาวโต๊ะ ดูสิซอมบี้ดาวโต๊ะกดกล้องเอ้ยลืมเปิดเออโอเค ตอนนี้
ซอมบี้ตัวนี้เคยเด้าโต๊ะมาก่อนแล้วเขามาเด้าประตูแทน
ใช่ ไม่ใช่เขาแทงกันปืนกาแทงกันเห็นไหม
ดูดิเด้าประตูด้วย
แทงแล้วก็เด้าประตูแล้วก็แทงคนไปด้วย แขนขาดแล้ว
โหดจัด แทงแขนทำไมอีกคนนึงไม่แทงกันเลย
เอ้ยแล้วเอ้ยมี skeleton เด้าอยู่ข้างในเห็นไหม
เฮ้ย
คุณเห็นไหมเมื่อกี้มี skeleton เด้าอยู่ข้างในน่ะ
เออใช่ ไปดูไหมล่ะ
เอาไปดูเลย ออกไปดิ เราจะเข้าไปดูนะครับ ให้มันเด้ากันต่อไป มี skeleton อยู่ในนี้
พวกกี้มันเด้าด้วย
เดี๋ยวไม่ได้เอากล้องมาแล้วถ่ายไงวะเนี่ยอะไรหรอก มันยังเด้าต่อ
มันยังฟันกันอีกแล้ว
มันฟันกันโอ้โหมันฟันกันมองมันมาก มันเด้ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วเราพกกล้องมาไม่ใช่เหรอ
เออพกกล้องมา นี่ดู ไม่หยุด skeleton ก็แอบมอง แอบมองกันไป
มันทำอะไรกันวะน่ะ
มันทำอะไรกัน ดูมันเด้ากันไม่ใช่ไม่ใช่ มันมาแทงกันมาแทงกัน
ไอ้ขี้ลึก อย่าเถียง
<laughs> ออกไปดิ
ไม่ออก
<laughs> ปิดประตู มันก็ยังเด้าอยู่มันยังเด้าไม่เลิกมันก็แทงไปด้วยเด้าไปด้วย
เด้าใหญ่แล้วเด้าใหญ่
เออเด้าใหญ่เลยฝั่งนู้นก็กระโดด
เฮ้ยแมงมุมเด้าพื้นเมื่อกี้
ไม่ใช่แมงมุมมันกระโดด คุณอย่าคิดลึกสิครับคุณ
อย่าเถียง
โอ้จะเอาไหมล่ะกี ไม้ออกมา ต่อยกล้องออกมา เอาไฟ ใครโทรมาวะ
เอ้ยคุณซื้อกล้องมาให้ใหม่ด้วยนะ
อะไร อืม เดี๋ยวผมต่อยหัว เดี๋ยวฉันเป็นยาม่วงไม่ใช่เหรอเออฉันใส่เครื่องดัดเสียงเมื่อกี้ ดูสิซอมบี้มันเด้าใหญ่พอเหอะว่าปิดดีกว่า อันนี้นี่คือรายงานข่าวเจอซอมบี้เด้าประตูแล้วก็แทงไปด้วยโคตรโหด เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นด้วย มีคลิปของทอบันนี่ ทอบันนี่เดี๋ยวดูจะเกิดอะไรขึ้น spoil แล้วไม่เอา
พวกเขาตูเอ้ย เฮ้ยพวกเขาตูเบอร์ตูเบอร์ ตูเบลเลอร์
ต่อ
ไอ้จมูกโต
ข่าว ข่าวต่อ
ขี้อยู่ได้
ข่าวตอนห้าโมง
ไม่เงียบ
จบแล้ว
ขี้อยู่ได้
นะครับ
เออ
ขี้ขี้กันได้
เอาเรื่องเหรอ
มีกล้องด้วยข้างหลังเห็นไหม
คุณนั่นแหละเอ็กซ์ก็ไม่ผิดนะเข้าใจไหมนะ
มันไหม นี่ เงียบปาก
ห้ามตู
ลงไปใต้น้ำดีกว่า ไปดูตู้เซฟดีกว่ายังอยู่ไหมวะเดี๋ยวคนรู้ไงว่าตู้เซฟ เอ้ยเดี๋ยวคนรู้ว่าตู้เซฟเปิดไงอาจจะมีใครติดกล้องมาแถวนี้ก็ได้ ฉันรู้ อย่าเถียง
ไอ้
ใครจีบน้ำ คุณ นิทานเอ็กซ์เขาไม่เพชรนะเฮ้ยเขาใจไหม เขาไม่เพชร
หมดหมด
อะไร
หมดมาไว้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ ทุกคน
ขี่ได้
เงียบทุกคนนะเงียบ
เงียบ หมดไม่เงียบ
เดี๋ยวจับเข้าคุกเลย
หมด
เฮ้ย
ไอ้นาย
ในเพลงมอนเทโลคุณ ติดเหลืองนะ อะไรวะเนี่ย เข้าคุกซะ อะไรเนี่ยโอ้ย
Baby, a correct say, I'm getting on a on the back a just fat
เว เอโทเร็กเอ
a go to bed a go to bed a
โทแกนิงอน
when I said I said the champion
โท แบ็กเอ เนจิเฟเอโทเด
a la sierra de ella
เบเอ โทเดเบเอ
Fanny la
นั่นคือ
sierra de ella
เนี่ย
I
เอ
ella
เนี่ย
I told to run a go when I roll I got you in a minute for กินซ้ำแล่นแม่นไม่ได้หมด
บาริ กาดิโมริมาดิมาเร อ เมริกาดิโมเร
หมด
เอ้า ทำไมมาอันนี้
ชอบใจเลย
<laughs> เยี่ยมเบื้องหลังแล้วนี่
เออได้ได้ได้ชอบใจชอบใจ
วันนี้เราพบกับรายงาน
เอ It's a holiday อาก็ อาอากันอยู่ ก็มีบาอยู่เนมอะสบายสบาย
พอ พอ
โอ้
วันนี้เราพบกับข่าว
ไม่มี
ตอน เจ็ดโมงเอ้ย
โมบ้าอะไรเล่า
ห้าโมง
เออ
ทำไมหันไปทางนี้วะ เอ้ยเอาใหม่ ตอนนี้เราพบกับ
ไอ้บ้าไม่รู้ทำไม
เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลัง
จะมาเติมไม่ต้องซ่อมละ
ซ่อมซ่อมซ่อม
เบื้องหลังนี่มันหา
เบื้องหลังทุบทิ้งใช่
เบื้องหลังนี่มันหาจริง
ข่าวซ่วง
ๆมันใหญ่มาก
ข่าวซ่วง ตอน ตอนนี้เราพบกับข่าวตอนหำใหญ่